โอ้โห ท่านผู้ชมคะ มาที่ราชธานีอโศกเนี่ย เจอปราชญ์หลายด้านจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ที่ทำแตงทำปลูกดอกทานตะวัน ปลูกพริก ปลูกโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจในช่วงการฟื้นแม่น้ำมูลเนี่ยให้มีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็วันนี้ดิฉันมาอยู่ที่นี่ค่ะ นี่หลายคนก็คงจะรู้นะคะว่า เรามีการทำนายนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นนายนข้าวหอมนิลค่ะ บรรยากาศของนายนวันนี้สนุกสนานมากๆ เนื่องจากว่ามีนักศึกษาจากราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ มาช่วยสร้างสีสัน แล้วก็มาฟื้นคืนชีพ ที่ดินที่อยู่ข้างบริเวณแม่น้ำมูลแห่งนี้ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นน้องๆเขาสนุกสนานมากโยนอยู่ด้านโน้นค่ะ ติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โยนขึ้นสูงหน่อยอย่าต่ำโยนขึ้นสูงให้มันดิ่งลงมา ประมาณ10 กว่าเนี่ยโยน10 กว่าจะไม่โยนเยอะ เดินไป เดินไปให้ยืนประกอบ
โอ้ท่านผู้ชมคะ อาจารย์ที่พานักศึกษามาฝึกค่ายคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยทำไมถึงพานักศึกษามาเรียนรู้การทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ในขณะที่สถาบันอื่น หรือว่าโรงเรียนอื่นเนี่ยมุ่งที่จะเรียนอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปพูดคุยแล้วก็สอบถามอาจารย์กันค่ะ
นักศึกษาที่เราพามาเป็นนักศึกษาสาขาสังคมศึกษาครับอยู่คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์คือที่เรามาเนี่ยเรา เป็นโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ก็การมาครั้งนี้ก็มาเพื่อที่จะฝึก ทักษะการใช้ชีวิตจริง นะของนักศึกษาเลย จะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยนะ นักศึกษาเกือบร้อยคนเนี่ยที่มาเนี่ยไม่เคยสัมผัสกับวิถีชีวิต แบบเกษตรกรเลยนะ แบบ พึ่งตนเองเลย ถึงแม้ว่าโดยส่วนใหญ่ประมาณ 70-80% เป็นลูกชาวนานะครับที่มาเนี่ย จริงๆแล้วลูกชาวนาจะทำนาได้ใช่ไหมครับน่าจะทำนาได้น่าจะรู้วิถีชีวิตแบบนี้แต่ถามโดยข้อที่จริงแล้วคือไม่เคยไปนาเลย ไม่เคยทำไร่เลย นะ ก็ไปโรงเรียนแล้วกลับมาช่วงระหว่างมัธยมปลายอันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้สัมผัสกับเด็กมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งนักศึกษาที่มาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3ชั้นปีที่3แล้วก็อีก2ปีเขาก็ต้องไปเป็นครูนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น สำหรับการที่จะเป็นครูที่ดีได้แล้วก็น่าจะเป็น บทเรียนบทหนึ่งที่เขาน่าจะไปศึกษาเอ๊ะถ้าอยู่อย่างนี้มันจะมีความสุขไหม หรือว่าจะเวลาไปทำงานแล้วเขาจะใช้ชีวิตเอาตัวรอดอย่างไรในสังคมปัจจุบัน ซึ่งสังคมปัจจุบันนี้มันจะเป็นสังคมที่ทุนนิยมเข้ามาเยอะ จะอยู่อย่างไรจะกินอย่างไรโอเคละอาจจะไปเป็นครู นะหรือจบแล้วหนึ่งอาชีพหลักคือต้องครูนะครับไปสอบมีโอกาสบรรจุเป็นครูการดำรงชีวิตอยู่เขาก็น่าจะ อยู่ด้วย มีความเป็นอยู่ที่ดีโดยที่เขาพึ่งตนเอง ไม่ต้องพึ่งคนอื่น
โอ้ท่านผู้ชมคะสนุกสนานกันทีเดียวนะคะ ทีนี้หลายท่านก็คงอยากทราบว่าที่บริเวณที่มาทำนายนที่ริมแม่น้ำมูลเนี่ยมันจะสามารถทำได้แค่ไหนนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องของนายนค่ะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า จะสามารถ ขึ้นเจริญ พันธุ์ขึ้นเจริญทันในวันงานฟื้นคืนชีพแม่น้ำมูลหรือไม่บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้เราฟังค่ะว่า เราใช้ข้าวอะไรในการปลูกกี่ไร่ แล้วทำไมต้องเป็นข้าวนายโยนไปฟังกันเลยค่ะ
ก็
แตกต่างจากพื้นที่ทั่วไปไหม
มันจะแตกต่างจากภาคกลางตรงที่ว่าภาคกลางนี่เขาจะทำ นาเสมอ น้ำก็ได้ระดับ
อืม อืม
แล้วก็เป็นตมเป็นเลนดี
อืมอืม
จะปล่อยน้ำแห้งเมื่อไหร่ก็ได้ เอาน้ำเข้าเมื่อไหร่ก็ได้
อืม มัน
ก็ปล่อยไว้สัก5 วัน
5 วัน
ก็ตั้งตัวได้แล้ว
อ๋อแต่กอละคะ
ครับ แต่กอก็ประมาณสัก เกือบเดือน 20 วันครับ20
เกือบเดือน
วันก็ แตกกอละ เริ่มแตกกอ
อ๋อ โอเคค่ะ
สำคัญเรื่องน้ำ <coughs> อย่าขังให้มากไป ถ้าขังน้ำมากไปเนี่ย กอจะแตกไม่ค่อยดี
อืม
ข้าวนี้มันต้องการความชื้นไม่มาก
อืม
ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ ถ้ามีความชื้นก็พอมันอยู่ได้
โอเคค่ะ
ถ้าน้ำเยอะเมื่อไหร่มันก็แตกกอไม่ค่อยดี
นี่เป็นบรรยากาศเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคะที่ทาง FMTV เราได้นำเสนอ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศการฟื้นคืนชีวิตให้กับแม่น้ำมูลแล้วก็ริมแม่น้ำมูลแห่งนี้นะคะ เชื่อว่านะคะบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยสามารถมาสัมผัสได้ที่บ้านราชเมืองเรือค่ะ และที่สำคัญวันที่ 13 14 15 เมษายนนะคะ เราเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์สถานที่หนึ่งสำหรับท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ในวันต่อๆไปเนี่ยเราจะได้นำเสนอเรื่องราวของภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือว่าปราชญ์ท่านต่อไปที่นำเรื่องราวดีๆ ที่นำสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาปลูกนะคะ แล้วก็สร้างชีวิตชีวาให้เกิดขึ้นที่ริมแม่น้ำมูลแห่งนี้ค่ะ พบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมค่ะ ไปก่อนนะคะ โอ้